กว่าจะมาเจอผลิตภัณฑ์ที่ใช่ที่มีคุณภาพก็นานอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเราก็พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆ จนได้มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง สวัสดีครับ ผมเฉลิมนะครับ เป็นผู้ดูแลร้านลูกเป็ดขี้เหร่นะครับ หรือ The Ugly Duckling Learning Farm นะครับ ตั้งอยู่เลขที่นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบทับสี่ หมู่สี่นะครับ ทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมครับ เส้น สามศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ จากมอเกษตรเข้ามาได้เลยครับ เริ่มแรกเดิมทีก็คือทำเป็นฟาร์มก่อนนะครับ เป็นเชิงเกษตร ปลูกผักอินทรีย์ ปลูกมะนาว ปลูกผักสลัดอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นคาเฟ่กึ่งเชิงท่องเที่ยว มีกิจกรรมมี feel เหมือนเป็นฟาร์ม จริงๆก็คือเป็นฟาร์มจริงๆนั่นแหละครับ ยังมีพืชหรือว่ายังมีสัตว์เลี้ยงที่เป็นสัตว์เกี่ยวกับการทำเกษตรอยู่ เช่นควายหรือเป็นพืชก็จะเป็นนาข้าว เป็นสวนมะนาวอะไรประมาณนี้ครับ จุดเด่นก็คือเชิงเรียนรู้ พอเวลาเข้ามานอกจากเอามาทานอาหารแล้วก็ยังได้เรียนรู้เชิงเกษตรด้วยอะไรประมาณนี้ครับ เมนูหลักๆก็จะมีแยกเป็นเมนูน้ำก็จะเป็นชาเขียว ชาเขียวลาเต้ ชาเขียวมะนาวอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าเป็นอาหารก็มีพิซซ่า พิซซ่าก็มีค่อนข้างมีหลายหน้า มี Hawaiian มีซีฟู้ด มี spinach ประมาณนี้เลยครับ หลักๆก็คือคุณภาพ แล้วก็เรื่องราคา คุณภาพใช้ได้ไหม แล้วก็ราคาเหมาะสมหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เอามาใช้ได้จริง เวลาใช้ก็มีรสชาติที่ถูกปากด้วยอะไรเงี้ยครับ อันนี้คือคุณสมบัติหลักๆที่เราเลือก ก็จะมีหลักๆมีอยู่สองตัว ก็จะมีอูจิมัทฉะ powder แล้วก็จะเป็นมัทฉะ green tea powder เวลาเอาไปใช้งานจริงนะครับ หรือเวลาชงดื่มเนี่ยครับ ก็จะมีกลิ่นของชาเขียวชัดเจน มีความเป็นเอกลักษณ์ มีกลิ่นเฉพาะตัว ละลายเร็ว เวลาชงมันค่อนข้างง่าย แล้วก็เรื่องการเก็บรักษาอะไรเงี้ยครับ ที่ที่ที่ชอบของริชชี่นะครับ ก็มีชาเขียวลาเต้ แล้วก็ชาเขียวมะนาว ชาเขียวลาเต้ก็จะละมุนละมุนหน่อย มีสีเขียวเข้ม มีชั้นของชาเขียวกับตัวนมอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ายังได้ feel ของกลิ่นชาเขียวเข้ามาอะไรเงี้ยครับ สำหรับคนที่อาจจะ ไม่ทานกาแฟก็จะเป็นตัวชาเขียวลาเต้ที่ขายดี ชาเขียวมะนาวก็จะมีความสดชื่น มีความเปรี้ยวของมะนาว แต่ว่าก็ยังได้กลิ่นของชาเขียว กลิ่นชัดเจนเลย เวลาชิมก็จะมีกลิ่นของชาเขียว ชัดเจนไม่โดนกลบไปด้วยกลิ่นของมะนาว แล้วก็ สดชื่นครับ จริงก็ใจรักก่อนเลยครับ แล้วก็ ต้องสนใจเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ อันนี้ค่อนข้างสำคัญมาก ทั้งต้นทุนวัตถุดิบ คุณภาพของวัตถุดิบ จริงๆเราใช้หลายยี่ห้อหลายๆแบรนด์มาก่อนหน้านี้แล้วอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องทดลองไปเรื่อยๆครับ จนมาเจอตัวที่เราพอใจอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าต้องสนใจเรื่องรายละเอียด อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลย เรื่องคุณภาพของวัตถุดิบก็สำคัญด้วยอะไรเงี้ยครับ ค่อนข้างยากครับ อย่างที่บอกเราก็ไม่มีประสบการณ์นะครับ เพราะว่าเราออกมาเป็นกึ่งฟาร์มก่อนนะครับ พอเริ่มต้นครับเราก็ใช้ แบรนด์ตลาดแบรนด์ทั่วๆไปหลายๆแบรนด์แล้วก็มาทดลองเลยครับ ค่อนข้างมีหลากหลายมาก แต่ว่ากว่าจะมาเจอผลิตภัณฑ์ที่ใช่ที่มีคุณภาพก็นานอยู่เหมือนกัน แรกๆก็โดนโดนตำหนิเอางี้ดีกว่าครับ เรื่องรสชาติของน้ำชงที่เราเราทำเนี่ยแหละครับ ก็จะโดนต่อว่า แต่ว่าเราก็พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ จนได้มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอะไรประมาณนี้ ง่ายๆเลยครับ ก็เปิดใจ เรียนรู้ครับ เรียนรู้ไปเรื่อยๆสำหรับผมนะครับ เรียนรู้เปิดใจ เปิดใจเสร็จก็เรียนรู้สิ่งที่ โลกหมุนๆตลอดนะครับ แล้วก็เรียนรู้สิ่งที่เข้ามาเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ที่เราอาจจะยังไม่เคยรู้จัก ไม่เคยได้ยิน แล้วก็ทดลอง พอทดลองเสร็จ ถ้ามันใช้ได้ ถ้ามันดี แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์นั้นอะไรเงี้ยครับ ก็ลองลองศึกษาแล้วก็ใช้ดูครับ ร้านลูกเป็ดขี้เหร่นะครับ เปิดบริการทุกวัน เก้าโมงถึง หนึ่งทุ่มนะครับ ถ้าคนที่สนใจก็สามารถเข้าไปเพจร้านก็ได้ครับ Facebook The Ugly Duckling Learning Farm นะครับ ก็ร้านก็เป็นแนวกึ่งครอบครัวนะครับ สามารถมีสิ่งเรียนรู้นะ พาเด็กๆ พาน้องๆเข้ามา เที่ยวชม มาชิมอาหาร มาให้อาหารสัตว์ มาทำกิจกรรมเรียนรู้เชิงเกษตรได้เลยครับ